ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็มาให้ความรู้นะครับสำหรับคนนะครับกำลังจะติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ขนาด สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับ ขนาดนะครับ ขนาดของสายไฟนะครับนะครับ สายไฟนะครับ สายดินนะครับ ต้องมีนะครับ อันนี้ก็มีระบบ ground นะครับ ห้องน้ำนี้ก็ เห็นบางคนนะครับ เข้าสายนะครับ เปิดแล้วนะครับ ไม่ร้อนบ้าง ไม่ติดบ้างนะครับ ก็วิธีสังเกตนะครับ นะครับ ตรง terminal นะครับ ก็นะครับเป็นสัญลักษณ์นะครับ ground นะครับ ground ตัวนี้ก็คือสายสีเขียวนะครับ ground นะครับ นะครับ เลขหนึ่งนะครับ เลขสองนะครับ เห็นไหมครับ เลขสองนะครับ วงเล็บตัว N นะครับ N นี้ย่อมาจาก neutral นะครับ ก็คือสายไม่มีไฟนะครับ คือสายสีฟ้าตามมาตรฐานคือ neutral นะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ L นะครับ คือสายลายนะครับ สายสีแดงนะครับ ถ้าสายมาตรฐานก็สีน้ำตาลนะครับนะครับ ถ้าตรงนี้ดูแล้วนะครับ ไม่มีหรือไม่ชัวร์นะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับนะครับ ตรงพลาสติกนะครับ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะ เจอไหมนะครับนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมนะครับ ตรงพลาสติกนะครับ ที่ตรงไฟฉายนะครับ ด้านบนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ ground นะครับสามขีดนะครับ ตรงกลางนะครับจะเป็น N นะครับ ด้านล่างจะเป็น L นะครับ ต้องเข้าสายให้ถูกนะครับ ไม่งั้นไม่ติดไม่ร้อนนะครับผมสวัสดีครับ